สำหรับวันนี้นะจะมาแนะนำนะครับ ลูกของ OptiFine แต่คุณสมบัติและคุณภาพดี OptiFine เท่าตัวเลย นั่นก็คือน้อง Sodium นั่นเองครับสำหรับ Sodium นะครับเป็น mod ที่มีคุณสมบัตินะครับทำให้เกมลื่นขึ้น และลดอาการ lag รวมถึงทำให้เกมมีความ smooth ลื่นไหลด้วยนะครับ คุณสมบัติต้องบอกว่าเหมือนกับ OptiFine เป๊ะๆเลยฮะ แต่ที่บอกว่าทำไมเป็นลูก OptiFine ที่เร็วและแรงกว่า OptiFine เนี่ย คือมันมีคลิปตัวอย่าง ไม่ใช่คลิปตัวอย่าง มันคือคลิปพิสูจน์เลยล่ะ นี่ฮะคุณผู้ชมครับ คลิปพิสูจน์นี้จะสังเกตนะครับว่าฝั่งซ้ายเนี่ยคือ OptiFine ฝั่งขวาคือ Sodium สังเกตที่เฟฟ เอฟ พี เอส ที่อยู่บนขวาเห็นไหมครับ OptiFine เนี่ยทำได้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย นะ โดยกลมๆนะฮะ แต่กลับกันเนี่ย Sodium เนี่ยนะครับเขาสามารถทำให้เกมลื่นถึง สี่ร้อย เอฟ พี เอส ดูตัวนี้ก็ชัดเจนแล้วครับว่า Sodium เนี่ยทำให้เกมลื่นกว่า OptiFine ได้ประมาณเท่าหรือ สอง เท่าได้เลยนะครับ ฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะลง mod ที่ทำให้เกมลื่นขึ้นเนี่ย Sodium ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่แย่เหมือนกันนะครับ นอกจากทำให้เกมลื่นขึ้นแล้วนะครับ Sodium เขายังมีการปรับลูกเล่นในหน้า Video Setting นะครับ ให้มีความทันสมัยมากขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ มันมีความแบบ โอ้โห น่าเล่นมากเลยนะ ซึ่งถ้าเราไปลองเทียบกับหน้าต่างแบบเก่าแบบนี้นี่แหละ จะสังเกตว่าโอ้โหมันจืดมากนะครับ และที่ชอบก็คือการจัดหน้าหมวดหมู่พวกนี้เนี่ย คือ Sodium ก็ทำได้ดีนะ เป็นการจัดหมวดหมู่ที่แบบชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ลูกเล่นนั่นในเนื้อหา Video Setting เนี่ยแทบจะไม่ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมอะไรทั้งสิ้น ตรงนี้ขออนุญาตไม่รีวิวเพิ่มนะครับ เพราะว่าหน้าเอ่อ setting ต่างๆแต่ละหมวดหมู่เนี่ยถอดแบบมาจาก Official Minecraft Vanilla เลย ก็คือไม่ได้มีการแก้ไขหรือว่าไปเพิ่มอะไรมาใหม่นะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าคุณอยากจะไปลองเอ่อเล่นกับมันเนี่ยก็ต้องไปเล่นกันเองนะครับ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันมันคือสิ่งที่อยู่ใน Minecraft ตั้งเดิมนะครับ เนื้อหาของ Sodium ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สั้นมากๆ แต่ว่าเดี๋ยวจะสั้นเกินไปนี่แนะนำอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ใครอยากจะลงก็ลงได้นะครับ ก็คือว่าจริงๆแล้ว Sodium เนี่ยเขามีตัวเสริมด้วยนั่นก็คือ Sodium Extra Sodium Extra นะครับ จะไปปรากฏอยู่ในหน้าของ Video Setting นะครับ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะเอ่อเหมือนเขาเพิ่ม Setting มาอีกประมาณ ห้า Setting ได้คือ Animation Particle Details Render และ Extra นะครับ ซึ่งส่วนตัวลุงชอบ Extra มาก เพราะว่ามันมีปุ่มนี่ครับ Show เอฟ พี เอส และก็ Coordinate ถ้ากดปั๊บเนี่ยนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวลุงปิด เอ พี เอส ให้ก่อนปุ๊บ นี่ฮะ มุมบนซ้ายจอ สังเกตว่ามี X Y Z ขึ้นไปที่หน้าจอแล้วนะครับ เหมาะกับคนที่ชอบเอาชีวิตรอดมากๆนะครับ คราวนี้คุณก็ไม่จำเป็นที่ต้องกด เอฟ สาม แบบนี้แล้วนะครับ มันลกจอนะฮะ แค่เปิดไอ้ Show Coordinate ก็ถือว่าสบายแล้วล่ะครับ นอกเหนือจาก Sodium Extra แล้วนะครับ ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่ลุงแนะนำเลยก็คือ mod ที่มีชื่อว่าเอ่อนี่ฮะ Reese's Sodium Options นะครับ ตัวนี้นะครับจะปรับให้หน้าต่างใน Video Setting มีความแบบเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ คือถ้าใครที่ไม่ได้ลง mod Release Sodium Option เนี่ยนะครับ หน้าต่างของ Sodium จะเป็นประมาณนี้ ขออนุญาตยืมภาพจากคลิปพี่แท็กนะฮะ สังเกตครับว่าหมวดหมู่ Option พวกนี้มันจะไปเด้งอยู่บน top screen ของจอ บางครั้งเนี่ยมันจะไปซ้อนกับปุ่ม Shader Pack ด้วยซ้ำนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ พอลง Release เอ่อ Sodium Option ปั๊บเนี่ยนะฮะ หน้าต่างก็จะได้มาประมาณนี้ ซึ่งถือว่าทำได้ดีมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถามว่าถ้าไม่ลงแล้วจะทำให้เกมลื่นขึ้นไหม ในสองตัวนี้นะ เอ่อไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นครับ ตัวที่มีผลจริงๆ คือ Sodium ไอคอนสีเขียวตัวนี้ นี่ตัวนี้เลย main หลักของคุณเลย ถ้าทำให้เกมลื่นขึ้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะก็คือการแนะนำ mod Sodium รวมถึงตัวเสริมด้วยนะครับ แต่เชื่อว่าคลิปมันจะสั้นมากๆ ฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นของแถมให้นะครับสำหรับคนที่อยากจะลง Sodium แบบใจจะขาดแล้วนะครับ แต่ไม่รู้จะลงยังไงนะครับ เดี๋ยวลุงจะพาสอนเลยการติดตั้ง Sodium และการลง mod ตัวเสริมทั้งหมดให้นะครับ ถือนี่เป็น two in one เลยนะ เพราะปกติแล้วไม่เคยสอนลง mod หรือว่าสอนลงอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามต่อเลยในช่วงต่อไปครับ โอเคครับ นี่คือวิธีการติดตั้ง Minecraft Fabric และก็ Sodium นะครับฉบับ Express เลยแบบเร่งด่วนนะครับเพราะตอนนี้ห้าทุ่มสี่สิบหกนะครับ อย่างแรกนะครับคุณกดไปที่ description และกดลิงก์แบบตามลำดับเลยนะครับ จะได้ไม่งงกันนะครับ ลิงก์แรกก็คือ fabric m c dot net ลิงก์นี้นะฮะ ให้คุณกดคำว่า download here ตรงนี้ หรือจะกด download ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่เลย อ่ะแล้วกด download here ปั๊บนะครับ ทีนี้นะครับให้กดไปที่ download for Windows นะครับ กดไปปุ๊บ เสร็จปั๊บก็จะได้มาแล้ว นี่ Fabric Installer อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ครับไปที่ลิงก์ที่ สอง ครับ มันก็จะพามาสู่หน้าต่าง curseforge dot com ลิงก์นี้นะครับ ซึ่งลิงก์นี้นะจะเป็นลิงก์ไปสู่การดาวน์โหลด Fabric API อันนี้สำคัญนะครับ เพราะถ้าไม่มีอาจจะลง Fabric ไม่สมบูรณ์นะครับ พอเข้ามาลิงก์นี้ปั๊บนะครับ ให้คุณเลื่อนลงมาครับ เลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อนมาเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้ครับ ด้านขวานี่ครับ อ่า Recent File มี Minecraft หนึ่งจุดสิบแปด นะครับ ก็กดดาวน์โหลดไปปั๊บนะครับ โดดเลย ทีนี้ก็รอประมาณ ห้า วินาทีนะครับ แล้วมันก็จะ auto download ขึ้นมาด้านล่างนี้เลย สังเกตดีๆนะครับปั๊บเรียบร้อยนะครับ มาแล้วนะครับ จากนั้นครับไปที่ลิงก์ที่ สาม ครับ ก็คือลิงก์ Sodium ตัวนี้ฮะ นี่ที่บอกว่าเป็นตัว main หลักของเรา ให้คุณนะครับเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆเหมือนกันเลยครับ มาจนถึงนี่ครับ Recent File เหมือนกัน แล้วก็กดไปที่ Sodium เอ็ม ซี หนึ่งจุดสิบแปด อันนี้มันยังเป็นอัลฟาแต่ไม่เป็นไรเล่นได้เหมือนกัน กดโหลดไปเลยครับหาโหลดปั๊บนะครับ อ่ะก็รออีกห้าวิเหมือนกันรอไปเรื่อยครับ ปิ้วเรียบร้อยครับมาแล้วนะครับ Sodium อันนี้นะฮะ หลังจากนั้นครับไปที่ลิงก์ที่ สี่ ตาม description ครับมันจะพาไปสู่ Sodium Extra ตัวนี้เลยนะครับ มันจะเป็นไอคอนสีขาวเหลืองๆประมาณนี้นะครับ แล้วกดเลื่อนมาเหมือนเดิมเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา แล้วไปกดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งจุดสิบแปด ป้าบกดโหลดไป มันก็จะให้เรารอ ห้า วินะครับ รอไป และมันก็จะ auto download เหมือนเดิมเหมือนฉายหนังซ้ำนะครับ และลิงก์สุดท้ายครับ Reese's Sodium Options ตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ก็เลื่อนลงมาเหมือนเช่นเคยครับ มาเจอ หนึ่งจุดสิบแปด ก็กดโหลด หนึ่งจุดสิบแปด ไปนะครับ เรียบร้อยนะฮะ โอเคครับ พอเราโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดกากบาทได้เลยนะครับ ปิดไปเลย และนี่ก็คือไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ห้า ไฟล์ตามหน้าจอเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนสำคัญนะครับ ติดตามดูดีๆนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้คุณกด Fabric Installer ตัวนี้นะครับ รูปไอคอนที่เหมือนการกระดาษเนี่ยนะครับ อ่ะ กดไปปุ๊บ ทีนี้ก็ อ่า นี่ครับ ขึ้นมาที่หน้าจอแล้วก็คือ Fabric Installer Minecraft Version หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่ง Loader เวอร์ชันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ สิ่งที่เราจะต้องยุ่งและต้องตรวจสอบดีๆก็คือ Minecraft Version เนี่ยว่าเป็นเวอร์ชันที่เราต้องการจะโหลดหรือเปล่า ในนี้มันอยู่ที่ หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่ง ก็โอเคถูกต้องแล้ว Location ที่มันจะต้องโหลดก็ .minecraft ปกติไป Create Profile ก็คือมันจะไป create ในหน้า Minecraft Launcher นะครับ พอทุกอย่างพร้อมแล้วก็กด Ready Install กด Install ได้เลยปั๊บนะครับ อันนี้โหลดไปแล้ว ขออนุญาตไม่กดนะฮะ เดี๋ยวมันจะซ้ำนะครับ แต่ใครที่ยังไม่เคยโหลด Fabric เลย กด Install แล้วมันจะขึ้นหน้าต่างประมวลผลนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างว่า install complete นะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือ เอาอยู่ไหนเอาอยู่นี่ <laughs> ยังไม่ชินเลย อ่า ไปที่ Minecraft Launcher นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวที่สองนะ อันนี้นะเว้ย เออ เผื่อใครมี Minecraft สองตัวก็คือ Java กับ Bedrock นะครับ เดี๋ยวงงกัน อ่ะ พอเข้ามาในหน้าต่าง Minecraft Launcher ในส่วนของ Java Edition แล้วนะครับ สังเกตที่โปรไฟล์ครับ ถ้ามันขึ้นกระดาษแบบนี้แล้วมีเขียนว่า Fabric Loader เวอร์ชันบ้าบออะไรก็ว่ากันไป แล้วลงท้ายด้วย หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้หมายความว่าติดตั้งเสร็จแล้วสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะกดโปรไฟล์ตัวนี้แล้วกด play ได้เลยนะครับ แต่อย่าเพิ่งกด play เรายังไม่ได้ลงที่เหลือเลย นี่ อีกสี่ตัวนี้ยังไม่ได้ลงเลยนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อไปครับก็คือไปที่ปุ่ม start ครับ ไม่ชินเลยอยู่ไหนตรงตรงกลางโอเคอ่ะ start ครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์นะครับ enter เข้าไปปั๊บ ไปที่ minecraft อันนี้นะครับ กดไป enter ปุ๊บ แล้วไปที่โฟลเดอร์ mod นะครับ ใครที่ไม่มีโฟลเดอร์นี้ create new folder เลยนะครับ แล้วตั้งชื่อว่า mod ตัว s ตรงนี้เลยนะครับ พอสร้างเสร็จปั๊บกดเข้าไปปุ๊บนะฮะ เราก็แค่ลากนี่ครับ สี่ไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ ลากมาไว้นี่เลยนะครับ ปุ๊บ แบบนี้เลย เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะย่อหรือปิดได้เลยนะครับ ทีนี้ครับ ทุกอย่างก็เพียบพร้อมแล้ว แล้วเราก็กด play ได้เลย เดี๋ยวดูกันสดๆเลยนะว่าเล่นได้หรือไม่ อ่ะ รอดูกัน อ่ะ เอาละฮะ อ่ะ มา โอเค มา เอาละฮะ เราสักครู่หนึ่งนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างก็ถือว่าเพียบพร้อมแล้วนะครับสำหรับ Fabric และ Sodium นะครับ เอาลอง เอาเราลองเข้าไปในโลกเมื่อกี้ดีเพราะว่ามัน มันมีหรือยังโซดง Sodium ทุกอย่างพร้อมหรือยัง เดี๋ยวดูกันนะว่ามันมีไหม โอเค อ่ะสักครู่หนึ่ง โอเคฮะ มาแล้วนะครับ อ่ะขั้นตอนสุดท้ายคือการเช็คครับว่า mod ทุกอย่างอยู่หรือเปล่านะครับ ก็คือ Escape Option Setting นี่ฮะ เรียบร้อย นี่ฮะ แล้วก็ได้ mod Sodium Extra Sodium หลัก และ Reese's Sodium Option อยู่ในหน้าเกมของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อความมั่นใจเปิด เอ ฟ พี เอส หน่อยซิตอนนี้ เอ ฟ พี เอส เท่าไหร่ เอ ฟ พี เอส ของเราอยู่ที่เท่าไหร่ ห้าร้อย นะฮะ โอ้โห ดูพุ่งพุ่งกระฉูดมาก เอ ฟ พี เอส ของเรา นี่ฮะ วิธีการติดตั้ง Minecraft Fabric และ Sodium นะครับ ใครที่อยากจะลง mod อื่นๆ นอกจากจาก Sodium สามารถลงได้นะครับ แต่ต้องดูดีๆนะครับว่า mod ที่ลงนั้นรองรับรองรับ Fabric หรือเปล่านะครับ โอเคครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือคลิปในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ